กูไม่อยากพูดหรอกภาษาไทยอ่ะถุย ไอ้พวกหน้าไหว้หลังหลอก ถ้าถ้าถ้ามึงนิสัยดีจริงมึงไม่ใช่มึงไปเดินทะเลาะกับคนอื่นหรอกมึงทะเลาะกับใครบ้างกูอยู่ไทย โอเค กูกับมึงอะเหมือนกัน แต่ตอนนี้มึงอยู่ไทยกูอยู่กัมพูชากูกับมึงใครสูงกว่ามึงดูเอาเองนะ กูอยากพูดทำไม จะพูดให้มึงฟังนี่แหละกูไม่อยากพูดหรอกภาษาไทยอ่ะถุย กูพูดด่ามึงนี่แหละ
บอกว่าไม่อยากพูดภาษาไทยนะ บอกว่าคนกัมพูชาอยู่สูง กว่าคนไทยนะครับมีศักดิ์ศรีกว่าคนไทยนะครับออกมาด่าคนไทยนะ ตอนนี้เป็นไงครับ อ่าตอนนี้ตกอับไม่มีการไม่มีงานทำนะครับหลังจากโดนปลดจากตำแหน่งนะครับโดนปลดจากตำแหน่งนะครับตอนนี้ออกไปหาขอทานไม่มีการไม่มีงานนะครับ ไม่มีสปอนเซอร์เข้านะครับทุกคนนะ จะให้ประชาชนในกัมพูชาจ้างงาน ก็ไม่มีตังจ้างคราวนี้เนาะประชาชนก็อดอยากปากแห้งนะครับอ่า นี่แหละครับทุกคนผลกรรมนะครับผลกรรมจากการได้ดิบได้ดีจากประเทศไทยนะครับมาประกวดนางงามอยู่ประเทศไทยนะครับคนไทย support เดือนหนึ่งตั้งหลายแสนนะครับสุดท้ายก็มาพ่นน้ำลายใส่คนไทยนะครับหน้าไหว้หลังหลอกนะครับทุกคนเนาะชีวิตนี้ไม่มีความเจริญนะครับสุดท้ายก็ จนนะครับทุกคนตกอับนะครับเหมือนหนูตกถังข้าวสารตายนะครับทุกคนตายเพราะปาก ตายเพราะว่า <coughs> เสื้อฮุนเซนโดนฮุนเซนหลอกนะครับออกมาปกป้องประเทศตัวเองนะครับบอกว่าประเทศตัวเองดีนะครับคนกัมพูชาศักดิ์ศรีสูงส่งกับคนไทยนะครับบอกว่าคนไทยหน้าไหว้หลังหลอกนะครับทุกคนสุดท้ายตัวเองก็ไม่มีการไม่มีงานทำนะครับ อืม แล้วก็งานอะไรที่กัมพูชาตอนนี้ก็ไม่มีนะครับเพราะว่าเศรษฐกิจย่ำแย่นะครับอ่า เพราะว่าปกติก็ต้องอาศัยสินค้าไทยนะครับมาขายมาโปรโมทนะครับ พอมาถึงวันนี้นะครับสินค้าไทยก็ไม่มีในประเทศนะครับ อ่าตัวเองก็ตกงานนะครับต้องออกมาร้องห่มร้องไห้มาแถลงข่าวนะครับอ่าไม่มีการไม่มีงานไม่มีรองรับอะไรสักอย่างเลยตอนนี้ ได้แต่อยู่บ้านนะครับนะ ออกไปขอกินนะครับ จากเคยเป็นเจ้าหญิงนะครับทุกคนมีมงกุฎในหัวนะครับอ่ามี แบรนด์ต่างๆนะครับ ที่ประเทศนอกหรือว่าในประเทศไทยหลั่งไหลเข้ามาให้ตัวเองรีวิวนะครับมีเงินเยอะ มีเงินใช้ฟุ่มเฟือยนะครับ พอออกมาด่าคนไทยเท่านั้นแหละครับนะ กระแสตกวูบโดน ชาวเน็ตหรือว่า คนไทยนะครับแบนนะครับ แบนแล้วก็ทำให้ เจ้าของ <coughs> เจ้าของนางงามที่ประเทศไทยเนี่ยปลดนะครับ ตอนนี้ นางไม่มี หนทางจะไปแล้วนะตังจะใช้ก็ไม่มีนะครับทุกคน ร้องห่มร้องไห้นะครับได้แต่ ภาวนานะครับ ขอความสงสารจากประชาชนตัวเองนะครับ อ่าเปิดรับบริจาคนะครับเงินไม่มีใช้นะครับทุกคน ข้าวไม่มีจะกินนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างในประเทศ กัมพูชาตอนนี้ก็ย่ำแย่ไปหมดนะครับทุกคนตัวเองก็ไม่มีกำลังพอจะไปช่วยประชาชนนะครับจากเมื่อก่อนนี่โอ้โหกินหรูอยู่แพงนะครับทุกคนพอมีปัญหากับชาวไทยแค่นั้นแหละตกอับ เหมือนหนู ตกถังข้าวสารครับทุกคนนะปัจจุบันก็ออกมา ร้องห่มร้องไห้นะครับขอโอกาสจากพี่น้องชาวไทยนะครับอยากให้คนไทย สงสารอยากให้คนไทยเห็นใจนะครับรู้สึกผิดนะครับแต่มันไม่ทันแล้วครับคนไทยเขาจำครับเจ็บแล้วจำนะครับอ่าเจ็บแล้วจำสุดท้ายตัวเองก็ได้แต่ นอนร้องไห้ขี้มูกโป่งนะครับทุกคนนี่แหละครับ <laughs> มีปัญหากับใครก็ได้นะครับแต่อย่ามีกับประเทศไทยนะครับ คนไทยเขาไม่ยอมนะครับทุกคนเนาะ นะคนหน้าไหว้หลังหลอกอย่างเนี้ยนะ อ่าชาวไทยเขาไม่สนับสนุนครับเจ็บแล้วจำนะครับคนไทยเจ็บแล้วจำนะครับไม่มีวันจะหันหน้าไป support ไม่มีวันจะ ไปซื้อสินค้านะครับสินค้านางตอนนี้ก็ขายอะไรไม่ได้นะครับเพราะปกติมีแต่ คนไทย support นะครับโอ้โห สมัยก่อนมันนั่งพูดว่าอ่า ชาวไทยนี่เปย์หนักมีตังเยอะอ่ะก็คนไทยเป็นคนมีตังนะครับเป็นคนมีฐานะเป็นคนรวยนะครับนะไม่ได้มีคนยากจนเหมือนชาวกัมพูชาพอออกมาด่า ชาวไทยแค่นั้นแหละเนาะ ตังในกระเป๋าตังในกระเป๋าจะกินข้าวก็ไม่มีสักบาทคราวนี้นะอยู่อย่างลำบากอยู่แบบอดหิวนะครับทุกคนนะบ้านหรูๆที่เคย มีนะครับทุกคนก็จะขายแล้วนะครับโอ้โห ตกอับถึงขนาดนี้เลยนะครับทุกคนเนาะเศรษฐกิจที่กัมพูชาก็รู้ๆกันอยู่นะทุกคนโรงจักรโรงงานอะไรก็ไม่มี สินค้าแบรนด์ดังๆจะมาให้นางรีวิวอ่าเหมือนสินค้าไทย ที่มี คุณภาพสูงนะครับที่มี เอฟ ซี หรือว่ามีเด็กๆหรือมีชาวไทยที่ สนับสนุนอยู่นะครับตอนนี้ เขาก็ไม่สนับสนุนแล้วครับทุกคนเนาะเขาไม่เอานะครับเขาไม่เอาคนที่ขี้บนเรือน นะกินบนเรือนขี้บนหลังคานะครับทุกคนนะชาวไทยเป็นประเทศที่เจ็บแล้วจำนะครับมีปัญหากับประเทศอื่นมีปัญหากับใครก็ได้นะครับแต่อย่ามีปัญหากับ ชาวไทยนะครับตอนนี้ก็ได้แต่ออกมานั่งไลฟ์สดนะครับ ขอของขวัญจากชาวเน็ตชาวกัมพูชาดอกไม้คนละดอกนะครับทุกคนพอซื้อข้าวกินนะครับนี่แหละครับ ผลกรรมที่ทำกับไทยนะครับทุกคน สุดท้ายแล้วนะตัวเองก็มาลำบากเพราะปากนะครับอ่าจากสมัยก่อนนี่มาออกการออกงานที่ไทยนี่โอ้โหนะทุกคนนะใส่เพชรเบ็ดเบิ่มนะครับชาวไทย support เต็มที่นะครับทุกคน พอออกมาปากดีนะก็เนาะการงานทุกสิ่งทุกอย่าง ดับวูบภายในโซ่ค่ำคืนนะครับทุกคนอนาคตก็ดับไปด้วยนะครับทุกคน นายต้องออกมาร้องไห้โอ้โหนางปากแซ่บมากเลยนะครับทุกคนด่าคนไทยแบบโอ้โหยุกยอประเทศตัวเองนี่สูงส่งนะครับคนไทยเทพไม่ได้แม้แต่เล็บมือนะครับทุกคนเนาะออกมาด่าแม้กระทั่งคนที่มีพระคุณคนที่คอยสนับสนุนตัวเอง support ตัวเอง นะจนมีบ้านนะเมื่อก่อนนางเป็นคนจนเป็นคนที่แบบว่าน่าสงสารมากเลยครับนะนางเป็นคนน่าสงสารมากนะครับพอได้ดิบได้ดีก็ลืมตัวนะครับลืมตัวมาด่าคนไทยนะครับทุกคนนางเป็น ผู้หญิงตัวเล็กๆคำพร้านะครับทุกคนก่อนที่จะมาโด่งดังในประเทศไทยมาประกวด นางงามที่ประเทศไทยนะครับทุกคนตอนนี้ตัวเองก็ อนาคตดับวูบนะครับทุกคนดับเพราะปากตัวเองนะครับเงินจะกินข้าวก็ไม่มีตอนนี้เนาะ เห็นออกไป ทำข่าวทำอะไรนะครับทุกคน รัฐบาลก็ไม่สนับสนุนนะท่านฮุนเซนก็หนีเอาตัวรอดนะครับไม่สนใจใยดีประชาชนตัวเองนะครับไม่สนใจแม้แต่คนที่ออกมาปกป้อง ท่านฮุนเซนนะครับท่านฮุนเซนไม่สนใจแล้วครับนู่นหนีไปนอนอยู่ห้องแอร์เย็นๆประเทศนอกนะปล่อยให้ประชาชนตาดำๆหรืออินฟูต่างๆนี่บางคนก็โอ้โหตกอับไปพร้อมๆกันนะครับทุกคนบางคนนี่พอตัวเองตกอับก็มา ประจานรัฐบาลนะครับตัวเองก็ติดคุกอีกนะพูดอะไรก็ไม่ได้คราวนี้นะตายทุกคนเนาะนอนกินข้าวกับน้ำปลาที่บ้านคราวนี้เนาะหนีไปไหนก็ไปไม่ได้คราวนี้เนาะ นี่แหละครับทุกคนเนาะผลกรรมนะครับคนที่ได้ดีเพราะประเทศไทยคนที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยนะครับถ้าใครไม่สำนึกนะครับทุกคน ก็จะพบกับสภาพแบบนี้แหละเนาะ คนที่เนรคุณคนอื่นไม่มีวันเจริญครับชีวิตก็จะมอดดับไปตามกาลเวลานะครับ คิดอะไรทำอะไรก็ไม่เจริญรุ่งเรืองนะครับคนที่เนรคุณเขาเรียกว่า คนที่มีบาปติดตัวนะครับทุกคนนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ชาวกัมพูชากำลังมีบาปติดตัวทำอะไรค้าขายอะไรก็ไม่ขึ้นเศรษฐกิจย่ำแย่นะ สถานการณ์บ้านเมืองก็ตกอับนะครับทุกคนนะ โรงพยาบาลอะไรก็โอ้โหอะไรก็ย่ำแย่ไปหมดเลยตอนนี้